สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะนี่นะคะ ก็มาถึงก็ร้องเลยนะคะ แล้วก็เดินไปหาอาหารเองเลย นะคะ หิวนะคะ น้องหิว นี่นะคะก็ ที่น้องตองส่งมาให้นะคะ ที่น้องตองส่งมาให้ หิว หิวมานั่งรอเลยนะคะมานั่งรอเลย โอ้น่าอร่อยน่าอร่อยคงจะแพงมากเลย อ่ะเดินมา เดินมา อ่ะกินเลย นี่นะคะ นี่ อาหารน้องเหมียวค่ะ อาหารน้องเหมียว นี่นะคะโอ้ยหิวนะคะมาถึงก็ ร้องใส่เลยนะคะ นี่ อาหารน้องเหมียวขอบคุณน้องตองนะคะขอบคุณน้องตองนะคะที่ส่งมาให้นะคะเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคะเฟื่องก็ ไม่รู้นะคะท่านใดมีประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องเหมียวนะคะ ตัวนี้กระบอกนี้ใช้ทำอะไรเหรอคะ อันนี้ใช้ทำอะไรคะกระบอกนี้นะคะแล้วตัวนี้เป็นอะไรนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นอะไรคะ ผู้รู้บอกหน่อย นะคะเฟื่องไม่รู้นะคะเนาะว่าทำยังไงให้น้อง นั่งหรือนอนหรือฉี่นะคะเนาะ เราไม่รู้นะคะ ขอบคุณน้องตองมากค่ะขอบคุณน้องตองมากนะคะ น้องตองส่งมาให้นะคะ ได้รับพัสดุเมื่อวานนะคะ นี่นะคะ FC เฟื่องก็ไม่รู้อะไรนะคะอันนี้ นี่น้องตองส่งมาให้นะคะ น้องเหมียวกินอร่อยเป็นบุญของเขานะคะ FC เนาะเขาได้กินอาหารอร่อยอร่อย ถ้าลำพังเฟื่องเองอะเฟื่องคงไม่มี เงินซื้อให้น้องนะคะคงจะให้กินข้าวกับเฟื่องนี่แหละ คงจะให้กินข้าวด้วยกันนี่แหละนะคะ FC อ่ะตอนนี้อาการน้องนะคะดีขึ้นมากน้องเดินมาหาอาหารเองเลยนะคะ นี่อัปเดตนะคะวันนี้ก็วันที่27แล้วนะคะ ก็เป็นเวลา10วันนะคะน้องโดนชนตั้งแต่วันที่17นะคะ น้องโดนชนตั้งแต่วันที่17ตอนนี้ก็อัปเดตนะคะอัปเดตน้องนะคะน้องอาการของน้อง ดีขึ้นเยอะนะคะ ค่อยๆกินคำคุณ ค่อยๆกินนะ อันนี้น้ำหนู นี่ อันนี้น้ำของหนูนะ ค่อยๆกินนะ นี่นะคะตอนนี้นั่งกินได้แล้วแล้วก็เดินหาได้แล้วนะคะน้องเขาเดินหาได้แล้ว นะคะก็ดีใจนะคะที่น้องหายนะคะที่น้องเดินได้ นะคะ ถ้าน้องเดินไม่ได้ก็แย่นะคะตอนนี้น้องก็เดินได้แล้วนะคะเดินได้แต่ยังไม่แข็งพอนะคะเดี๋ยวให้เขาได้กินอาหารก่อน เดี๋ยวเฟื่องจะพาเขาออกไปข้างนอกนะคะให้เขากินให้อิ่ม นะคะแล้วก็ให้เขาจะได้อึหรือว่าถ่ายให้เรียบร้อยนะคะ อิ่มไหม อิ่มไหม อิ่มแล้วก็ไปอยู่ข้างนอกนะ จะได้ไปอึนะ อ่ะ กินแบบไม่กลืนไม่เคี้ยวเลยนะคะกินแบบไม่เคี้ยวนะคะ อันนี้อัปเดตอาการให้ดูนะคะตอนเย็นนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเฟื่องจะไปปั่นผ้าก่อนนะคะอยู่กับน้องเหมียวก่อนนะเอาเสื้อผ้าไปใส่เครื่องก่อน อิ่มไหม หรือว่าไม่อิ่ม ไม่อิ่มใช่ไหม อ่ะหนูไม่อิ่มใช่ไหมอิ่มไหม แม่ให้กินครั้งนี้นะแค่นั้นนะไม่ให้กินอีกแล้วนะ พอมันค่ำแล้วหนูจะได้อึข้างนอกอ่ะ โอ้ไม่อิ่มค่ะ FC รู้สึกจะกินเยอะนะ ขอบคุณน้องตองมากนะคะที่ส่งอาหารน้องเหมียวมาให้นะคะ ราคาคงแพงน่าดูเลยนะคะ ปิดให้สนิทนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคะน้อง FC ท่านใดรู้เฉลยมาหน่อยแล้วบอกเฟื่องหน่อยนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นอะไรเนาะ เนาะเฟื่องก็ไม่รู้ เก็บไว้ นะคะเนาะ กินแม่จะได้พาออกไปหนูไปข้างนอก หนูจะได้ไปอึไป ฉี่ให้เรียบร้อยไปเดินด้วย นอนในบ้านหนูไม่ได้เดินเลยทั้งวัน แต่จริงก็เดินนะคะ FC แต่จริงก็เดินนะ นี่นะคะก็อ่ะ มาดูอาหารน้องเหมียวอุ้ยน่ากินมากเลย อ่ะรีบกินลูกรีบกิน อ่ะคำคูณนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องตองที่ส่งอาหารมาให้ขอบคุณแม่ยุขอบคุณพี่กระบะนะคะที่ดูแลน้องนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ